นี่ก่อนนะคะบวก แล้วเราก็สำหรับผู้หญิงตัวเล็กตัวน้อยอย่างเรา นี่นะคะ เราก็จะมาเปิดจุกนะคะ เสร็จปุ๊บนี่นะคะ กดลงไป นี่ เอาเอาเอาตรงนี้นะคะ จุกเข้าไปเลย อุ้ย สามสอง อันนี้นะคะ เราก็หมุนเหมือนเดิม เมื่อกี้อาจจะแบบ ตกใจนิดนึงแต่ไม่มีอะไรนะคะ ก็กดตรงนี้บีบลงไปแล้วก็จุ๊บเข้าไปเหมือนเดิม แบบนี้ ต้องจับไว้ เลขตรงนู้นอ่ะ ตอนนี้สามสิบแล้วนะคะสามสองเนี่ยมันก็จะดังแบบนี้ เราก็ต้องเอาออก มาเลยล้อหลัง คือล้อหน้ากับล้อหลังอ่ะ มันจะไม่เท่ากัน แบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บเหมือนเดิม จุ๊บเข้าไป เราก็ไม่ต้องทำอะไร รออย่างเดียว เนี่ยมันจะมีเหมือนลมเข้าไปในนี้ นี่ดูสายนะคะ มันก็จะเป็นแบบเหมือนดิ้นได้อ่ะ น่ะ เราก็จะได้ยินเสียง ปึ๊กเสร็จไม่ยาก แล้วก็อย่าลืมเก็บจุกนะคะ จุกรถนะไม่ใช่จุกอย่างอื่น โอเค เสร็จเรียบร้อยแค่นี้เอาเก็บที่เดิม บาย